โรคมะเร็งลำไส้เป็นความผิดปกติของเซลล์เนื้อเยื่อบริเวณลำไส้ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทำให้มีการแบ่งตัวและเพิ่มขึ้นของขนาดเยื่อบุอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้ จากนั้นเมื่อเซลล์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็จะเกิดติ่งเนื้อหรือเนื้องอกขึ้นในลำไส้ ซึ่งเนื้องอกอาจจะกลายเป็นมะเร็งหรือไม่ก็ได้ แต่หากกลายเป็นมะเร็ง เซลล์มะเร็งจะลุกลามไปยังชั้นกล้ามเนื้อและส่วนต่างๆของลำไส้ ผ่านท่อน้ำเหลืองและหลอดเลือด และไปปรากฏยังส่วนอื่นๆของร่างกาย เรียกว่ามะเร็งแพร่กระจาย
นิภาบุญอ้อมค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม ดิฉันเกิดมีอาการท้องอืด แน่นท้อง ปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรง ดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ตัวเองเป็นอะไร คือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะ พอดิฉันเข้า เข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่าย แล้วก็ออกเป็น เป็นเลือดแดงแบบสด สดสดค่ะ พอไปถึงคุณหมอ คุณหมอตรวจวินิ-ทำ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉัน แล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม คุณหมอบอกว่าตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ ไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทาน ดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับไป อ่า ไป ไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์นิตินไปนะคะ มีสีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล วิ วีการ์ด ห้า ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไร ดิฉันก็เบาลง จนครบ ยี่สิบ วันที่คุณหมอบอกว่าจะทำ ได้ทำการตัดลำไส้ดิฉัน ดิฉันกลับ กลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็แปลกใจตกใจค่ะ ถามดิฉันว่า เธอ เธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่า เอ๊ะ หรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิด คุณหมอท่านถึง ถึงตกใจ ก็เลยย้อนถามคุณหมอว่า คุณหมอคะ ถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะ คุณหมอเขาบอกว่า เออ เออ บอกมาเถอะ เพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทำอะไรมา ดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมา คุณหมอก็บอก เออ นี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์นิตินน่ะ คือสุดยอดเลย เธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัด คือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว คือมีความรู้สึกว่ามีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นิตินจะทำให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กลับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นิตินค่ะ ดิฉันเลยอยากจะฝากกับคนที่ประสบปัญหาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้อย่างดิฉันนะคะ ให้วางให้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเซอร์นิตินค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ